ล่อน
ผมว่าร่างนี้ผมว่าผมชอบร่างนี้มากกว่า
มัน จะแล้วมันก็ ไม่หายชิ้นส่วนก็ยังครบอยู่
ครบหมด
สวัสดีครั
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่
บ RoboCafe ครับ
วันนี้ มาสองหน่อ
ใช่ครับ
อีกหน่อหนึ่งยุ่งอยู่
ภารกิจนิดหน่อยนิดหน่อยครับ
<laughs> ทีมงานยุ่งอยู่
ครับ
ครับ วันนี้ ตัวไหนดีพี่เอกตัวนี้เนาะนี่
ตัวนี้ นกล่าสุด
นกทอง
นกทอง ผู้มาเสริมพลังให้ Onitaijin นกตัวนี้
ก็ครั้งก่อนที่คุยกันที่ต่อยบอกว่าเซียนสอยเซียนสอยแต่ดูว่าตัวที่สี่จะปากกาหักป่ะ
เซนสวย จะมีไหม
ที่บอกว่าอะไรนะมีเสือ
น่า
มีมังกร
ครับ
ม
แล้วก็มีนีก
นก ตอนนี้ขาดคือ
เต่า
กำลังลุ้นว่าเต่ามันจะออกมาป่ะ
หรือจะเป็นอะไรก็คล้ายๆเต่า
ยังไม่รู้แต่มันน่าจะมีอีกตัวหนึ่งแหละที่เป็นตัวปิดตอนจบตัวใหญ่อะไรสักอย่าง
ตอนนี้ก็
ไม่มีแล้วปากกาหัก
ตอนนี้มี37มีแซว ครับ เรามาดู นี่คือนก
นกทองนกทองเดี๋ยว
ทองเราเรียกกันง่ายๆว่านกทอง
สายดมขอดมให้ดูก่อน
โลโก้ ไม่ได้ดมมานาน
ไม่ได้ดมมานาน
ไม่ได้ดมมาหลายคลิปครับตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับ
ตัวนี้ นกนี้ชื่ออะไรนะ omikoshi Phoenix
Omikoshi Phoenix
ซึ่ง เหมือนมันเอามารวมกับปืนได้เนาะ
ทำได้สองอย่างเอามารวมกับโลเพที่เป็น DX ปืนที่แปลงร่างอะครับ
แต่ว่า โลเพฮะ
แล้วก็
งั้นเดี๋
รวมกับของเล่นที่เป็นหุ่น DX ครับ
ยวผมแกะมาดูเลยดีกว่าเนาะ
ได้ครับ แกะเลย
ช่วยแกะ
ครับผม
ตัวกล่องก็เป็นรูปนกระหว่างที่เอกถ่ายทอดของมา ข้างหลังก็จะเป็นเหมือนนก ที่ไปเล่นกับตัวปืน
ครับ
ด้านข้างเนี่ยจะเป็น รวมร่างกับ Onitaijin
ครับ
นะ ซึ่งผมว่าหลายๆคนน่ะ มีแต่คลิปที่ไปรวมร่างกับร่างสุดยอด
ตัวอย่าง ครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยววันนี้เราร
นี้เราจะรวมแค่
วมตัว Onitaijin ก่อน
ใช่
ครับในกล่องก็จะมีแบบนี้ มีเจ้าตัวนกทองนะครับ
นก แล้วก็เหรียญ
แล้วก็เหรียญ
เอาเหรียญพี่เอกเอานกออกมาเลย
ครับ
เหรียญ จากการที่ค้นคว้าเมื่อกี้
ครับ
<laughs> มันแปลว่าอะไรนะ
สัญลักษณ์แปลว่าบ้าคลั่ง
บ้าคลั่งอาละวาดบ้าคลั่ง
บ้าคลั่ง อาละวาดบ้าคลั่ง
อะไรอย่างเงี้ย
โกธา
อะไรประมาณนั้น
ครับ
ซึ่งผิดถูกใครรู้ช่วยบอกด้วย
ครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ดูกันเลยฮะ นี่นะครับ
ผมเอาตัวนี้หลบออกมาก็
ครับ
ให้เห็นชัดๆอันนี้
เห็นชัดๆนะครับ นกมันก็จะมาในรูปแบบนี้ อย่างนี้เป็น
นกผูกปีกอยู่
สีทองสวยงาม
งั้นถ้าเราขยับตรงนี้ก็จะ
กลางปีก
กางปีก ก็ดูสวยขึ้น
ครับเขาบอกว่า
เหรียญนี้มันติดอะไรตรงไหนไหม
ฟีนิกซ์
พี่นก
เหรียญ
ไม่มีเนาะ
ไม่
ไม่มีให้ติดเนาะก็คือเอาไว้ใช้กับส่วนอื่น
ไม่มี มีติดเฉยๆ ใช้กับปืนที่แปลงร่าง อันนี้ผมว่ามันเหมือนเขาบอกว่าเป็นนกฟีนิกซ์ แต่ผมว่ามันเหมือนนกนางแอ่นนะฮะ สกอต
<laughs> ใช่ใช่ใช่
รังนก
เดี๋ยวเราจะถอดไอ้นี่
สลัก
สลัก ผ่าน ไม่มีเสียงนะตอนนี้
ไม่มีเสียงอะไรนะครับแล้วก็นี่
กดที่ศูนย์ใช่ไหม
กดที่ก้นที่ก้นมัน
ก็เหมือนยิงปืน
เหมือนยิงปืน
เหมือนนกบินแล้วยิง
นี่โหมด อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่
ล่อนล่อน แล้วก็ไป รวมเข้ากับปืน อย่างนี้
อ๋อเวลาวิ่งไปรวมกับปืนก็หก
ก็หุบปืน
แล้วมันจะน่าจะมีตัวพลิกสวิตช์แล้วมันจะเป็น
พลิกสวิตช์แล้วก็จะโดนกับตรงนี้
มันก็จะเป็นปืน
เป็นปืนเสียงปืน
ใช่
อันนี้เป็นเสียงปืนนะฮะ พอเรา อันนี้ โหมดนี้ ไปละ
อันนี้โหมดที่ทีมงานเราสนใจคือโหมดรวมร่างกับหุ่น
อ๋อ ครับ <laughs> วิธีการแยกก็ง่ายๆครับมันก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับตรงนี้
ตรงหลังนก
ตรงหลังนก
ก็คือกดแล้วก็สไลด์ออก
แล้วก็สไลด์ออกง่ายๆฮะ
ต้องกดนะ ถ้าไม่กดมันก็จะเหมือนมีไอ้เงี้ยงเขี้ยวเนี่ยล็อกอยู่
ถ้าไม่กด ครับ
แล้วพอเราไม่กดมันอาจจะทำให้เงี้ยงนี้หัก
ครับแล้วก็ตัวนี้ ท้ายนกเราก็ดึงออกมา ตอนนี้เป็น
ก็
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ต้องถอดไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ ใช่ครับ
มันก็จะแยกเป็น
หางนก
ชิ้นๆประมาณนี้
นี่ ลำตัว
หนึ่งสองสาม
ก็จะเป็น สี่
ห้า
นับตัวนี้ด้วยไหมครับ
เหรียญนี้มาก็หก
เหรียญ 6
ก็เป็น6ชิ้น
ครับ
ซึ่งทั้งหมด
ทั้งหมด
เข้าไปใช้ในร่างของ
ของ Onitaijin
รวมกับ Onitaijin แต่เป็นชื่ออะไรจำชื่อไม่ได้
เรียกว่า ใช่ครับ
<laughs> นั้นจะอัญเชิญโอนิไทจิน
โอนิไทจิน
Onitaijin
ว่าครับ
โอ้ ไม่ได้จับนาน
<laughs> ไม่ได้จับนานคิดถึงเหมือนกัน
นั้นวิธีเล่น
ที่
คือ
เราก็เอาดาบออกมาก่อน
จากร่างที่เป็น Onitaijin เราเอาดาบออก
ใช่ครับ เราเอาดาบ
ครับ แล้วก็
ก็
เอา
เอาดาบมาอันนี้ก็ต้องใช้นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ดาบก็เป็นส่วนหนึ่ง
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ ขออนุญาตเวลาประกอบถ้าจะให้สนุกนะครับเราก็
เราเอาดาบประกบกันก่อนใช่ไหม
ประกบก่อนใช่ครับ
ผมประกบให้แล้วพี่ยังไงต่อ
ประกบดาบทำให้เป็นหอก แล้วเดี๋ยวมัน จะมีสิ่งที่ตื่นเต้น
และตรงนี้ที่อยู่ตรงหลังนกถอดออกมา
ใช่ครับถอดออกมาก็จะเป็นฐาน เราเก็บตรงนี้ก่อนก็ได้ครับเอาตรงนี้ ไปข้างหน้า
เพื่อให้มันตั้
เพื่อให้มันตั้งอย่างนี้
งได้
เพื่อให้มันตั้งอย่างนี้ได้
แล้วมันก็จะมีไอ้
แล้วก็มี
เชือกนี้เข้าไป
ที่จับดาบก็จะเป็นต่อข้อกับ
แล้วมันก็จะมีสวิตช์ตรงนี้เนาะ
มีสวิตช์ตรงนี้ที่เมื่อกี้เรากด
ก็เขาเสียบเข้าไป
ใช่ครับแล้วก็เสียบเข้าไป มันก็จะมีเสียงดนตรี
ไป
ได้จัดใจ
โอเค
แล้วก็กดตรงนี้
กดข้างหลังนะนี่แล้วก็ดึงออกมา
ใช่ครับแล้วก็ดึงออกมา
เพื่อให้
เพื่อให้เป็นที่จับ
ตัวโอนิไทจินถือ
ครับแล้วก็วางไว้
วางไว้ตรงนี้ก่อน ระหว่างนี้คือมันเป็นเสียงว่ากำลังแปลงร่าง
มันก็จะร้อง ใช่ครับ
รวมร่าง
ครับแล้วจะดูว่ามันยาวขนาดไหน
พี่เอกรวมร่างไงต่อ
ครับ แล้วก็พับนกขึ้นมานะ แล้วก็กางแบบนี้ นี่
อ๋อเราผมต้องเอานี้ออกเนาะพี่เอก
อ้อ ครับใช่ครับ
คือเอาหน้าอกเก่าออก
แล้วก็หน้าอกใหม่ใส่เข้าไป
โอ้
ครับ
คือไม่ต้องขยับอะไรเลยมันพอดีเลย
ให้มันได้องศา ครับ
มันก็จะแผงอกใหญ่ขึ้น
แผงอกจะใหญ่ขึ้นใช่ครับ
อันนี้ผมว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเลี่ยนๆก็เอาไอ้หน้าอกเนี้ยมาใส่ เข้าไปได้
ครับ ตัวนี้เอาหน้ากากมา
หน้ากาก
เขาติดเข้าไปเลย
เสียบเข้าไปเลยใช่ไหมพี่
เสียบเข้าไปเลยมันจะมีล็อกอยู่ที่หูมัน
ครับ
ครับ
แล้วอันนี้ก็คือ
อันนี้เป็นโล่
โล่เนาะ
เป็นโล่ เป็นโล่แล้วก็โล่เลย
ร้อย
ครับใช่ รวมร่างใหญ่ แปลว่ารวมร่างใหญ่
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
ไอเหรียญนี้
เหรียญนี้เราก็ใส่เข้าไปเลย
คือ ให้เราใส่ไปตรงนี้ใช่ไหม
นะ
พอเราใส่ไปปุ๊บ
สลักก็จะทำงาน
อ๋อแล้วก็แค่ที่ตรงนี้มันไม่ได้ยึดมันแค่วางแล้วก็
ก็ติดเอาไว้ครับ
มือกำ แล้วก็ตรงนี้เป็นฐานให้วางอยู่แล้ว
ก็ไม่ ได้แข็งแรงอะไรมากมายนะฮะเอาแค่ประคอง
ผมว่าร่างนี้สวยกว่าร่างที่แบบมีเสือมังกรนะผมว่า
ครับ ก็ดูไม่เลี่ยนนะฮะผมว่าดูพอดีพอดี
เออ มันดูแบบ ไอ้นั้นมันจะหนัก
พอดีพอดี
ใหญ่เถอะทะหน่อยใช่ไหม
มันจะประคอง ใช่ครับมันจะต้องหาอะไรเหมือนอะไรประคองประคองนิดหน่อยใช่ครับแต่ร่างนี้
เออ ก็
มันอาจจะออกมาแค่ครั้งสองครั้งแล้วมั้งฮะ
อ๋อเหรอ ผมยังไม่เคยดูเลยพี่
ตาม ตามเรื่องผมก็ยังไม่เคยดูเหมือนกัน
ถามเรื่อง
<laughs> ตามเรื่องก็มันก็จะเป็นแบบประมาณอย่างเงี้ย
อืม ก
ก็เปลี่ยนจากอาวุธที่เป็นดาบ
็ อ่า
มาเป็นหอก
อ่าฮะ
เป็นหอก
อืม
นึกถึงดราก้อนซีซ่าที่มีหอกใหญ่ๆแล้วโกจิดูลิ
อืม
จูเรนเจอร์
เรนเจอร์
จูเรนเจอร์ร่างที่เป็น ดาปาซิซ่ารวมกับช้างแมมมอส
อ่าฮะอ่า
แล้วก็ใช้ขาเสือ โกลิวจินฮะ
อืมโตดี
โกลิวจินร่างนั้นอ่ะผมก็ชอบแต่ว่าไม่ค่อยได้เห็นออกมาแค่ตอนสองตอนเนี่ยครับ
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีละ กลายเป็นเกียวคุกลายเป็นอะไรไป
อ่า
ซะหมดเลยใช่ครับ
ก็ มันอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรเยอะเนาะนกตัวนี้ก็คือหมาเหมือนมาเสริมพลัง
อ่า ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ก็สวยดีนะครับ
พี่เอก แต่ก็สวยแล้วก็รวมกับร่างตอนที่เป็น Onitaijin กับ
เออ
ไปสามารถรวมกับโทล่าโทล่าโอ
โดล่าโดล่าครับ
Onitaijin ได้ด้วยแต่ว่าชื่อ
ฮะฮะ
final มันคืออะไรจำไม่ได้
ครับ
ใครรู้ช่วยบอกด้วย
ตัวนี้ ซามูไรอาละวาด
ซามูไรอาละวาดเราตั้งเองนะ
ตั้งเอง คงจะประมาณนี้อาละวาด
อาละวาด โอเค
พี่พงษ์ชอบไหม
สวยสวย
สวยไหม
ผมว่าผมดูในรีวิวอ่ะดูแต่ไอ้ร่างที่มันมีมังกรไง
อ๋อ
เสือกับมังกรอ่ะ
ครับ
แต่ เพิ่งรู้เนี่ยว่ามันแบบรวมก่อนนี้
<laughs>
ผมว่าร่างนี้ผมว่าผมชอบร่างนี้มากกว่า
มันจะเป็น step เหมือนเมื่อก่อนนี้ครับก็คือรวมร่างนี้ก่อนแล้วก็ไป
เออเออ อืม
รวมกับร่างใหญ่ได้อีกใช่ครับ
รวมสุดยอดทุกตัว อืม
ผมก็ว่ามันสนุกดีนะ
แต่ก็เป็นซีรีส์ที่แบบเอามาใช้ทุกตัวจริงเนาะ
ใช่สารพัดประโยชน์ดาบไม่ทิ้ง
อืม อืม
สิ่งที่ดีคือดาบไม่ทิ้งเพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเหลือ
เออ ใช่ใช่ใช่
เห็นไหมฮะตอนนี้ไม่ยังไม่มีอะไรเหลือเนี่ย
อืม
มันก็อยู่ในตัวของมัน
ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะลองเอามานะถ้าเกิดไม่ถือนะฮะถ้าเกิดถือเป็นออกสองข้างนี่ จะเอามาซ่อนดู
อ๋อ หมายถึงเอาหาง
เอาหาง
เอาหางนกเนี่ย
มาเก็บไว้ที่ด้านหลัง
มาเหน็บไว้ที่ด้านหลังเหมือนร่างรวม
เหมือนร่างรวมใหญ่
ตัวใหญ่เนาะ เข้าไหม
ไม่เข้า
สายแข็งมาแล้วพี่เอก
สายแข็งมาก
ติดอันนี้แบบ
ไม่น่าติดนะ น่าจะได้อยู่มั้ง
อืม
อ่ะได้
พี่เอกสายแข็งครับ เนี่ย
<laughs> แข็งตลอดเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วก็เก็บไว้ แล้วมันก็ ไม่หายชิ้นส่วนก็ยังครบอยู่
อืมครบหมดทุกตัวอยู่ดี
ยังครบหมดชิ้นส่วนอยู่นี้ไม่มีกองออกมาข้างนอก
ครับ อืม แล้วก็ต้องใช้โล่ก็ได้เอาโล่มาเก็บไว้ข้างหลังก็ได้
ใช่ครับโล่มันก็ดีครับ
โอเค
นี่ก็ดีครับสวย
ก็
ทุกส่วน
เดี๋ยวไว้ครั้งหน้า
เรามารวม
รวมกับทีมงาน
โซล่าโดล่า
มาโคล่าโดล่า
ครับ
Onitaijin รวมกับไอ้นก Phoenix เนี่ย
ครับ
ครับหรือนกนางแอ่นนกนางนวล
นกนั้น
นก
อ่า
สกอตวิสกี้เปล่าพี่
ไม่ใช่
โอเคครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ด้วยนะครับที่ช่อง
ครับ RoboCafe คร
ครับผัมครับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ